อยากสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง อยากมียอดขาย อยากให้คนรู้จักแบรนด์สินค้าแล้วก็บริการของเองตัวเอง ใน Facebook ในสื่อโซเชียลมีเดียทุกอย่างจะต้องทำยังไงครับโค้ชชั่วโมงนี้รู้สึกว่านะครับหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็ถูกปิดกั้นเกือบจะหมดเลย ในเฟซส่วนตัวบางทีใน TikTok บ้างนะครับบางทีใน ไอ จี หรือต่างๆจะทำยังไงนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับในง่ายๆยกตัวอย่างเหมือน Facebook เนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำไมเราถึงมียอดขายลดน้อยลงนะครับเนื่องจาก Facebook เนี่ยนะครับถ้าเผื่อเราขายสินค้าในบริการเนี่ยเขาจะมีการลดการมองเห็นนะครับจากพันเหลือร้อยจากร้อยเหลือสิบจากสิบเหลือห้าแล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วในหลายแพลตฟอร์มเนี่ยก็เริ่มการบล็อกการมองเห็นถ้ามีกล่องมีสินค้าแล้วก็บริการนะครับข้อแรกเลยนะครับเราควรจะต้องทำข้อหนึ่งเลยนะครับถ้าเผื่ออยากจะกลับมาขาค้าขายสินค้านะครับแล้วก็บริการได้นะครับข้อแรกเลยก็คือสร้างแพลตฟอร์มการขายของออนไลน์ไว้ในหลายแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น ไลน์ เป็น ไอ จี เป็น TikTok เป็น YouTube สร้างไว้มีช่องมามีมากกว่ามีหลายช่องทางเนี่ยนะครับดีกว่ามีช่องทางเดียวข้อที่สองนะครับแบ่งเวลานะครับแบ่งเวลาบริหารงานนะครับการโพสต์บนโซเชียลการโต้ตอบลูกค้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญบางคนไม่แบ่งเวลาอยากทำตอนไหนก็ทำ ไม่ได้นะครับต้องแบ่งเวลาชัดเจนว่าสักวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงถ้าเราคิดว่าจะใช้ตรงนี้เป็นอาชีพจริงจังนะครับโค้ชก็จะใช้เวลาแบ่งเวลาในหนึ่งชั่วโมงในการทำโซเชียลสองชั่วโมงในแต่ละวันสามนะครับสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปกดคอมเมนต์ไปกดไลค์ไปกดแชร์นะครับเพื่อให้แต่แอปพลิเคชันเขาจับเราว่าเราเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนขอบอกนะโค้ชไม่ได้เน้นใน Facebook อย่างเดียวขอบอกว่าในทุกๆฟังก์ชันควรทำเหมือนกันปฏิสัมพันธ์ไปกดไลค์กดแชร์นะครับข้อที่สี่นะครับก็คือในส่วนของการที่เราต้องไปดูซิว่าเราขายสินค้าแล้วก็บริการอะไรอ่ะถ้าเราขายอาหารเกี่ยวกับการลดเบาหวานเราก็ไปดูซิคนไหนมีอาการป่วยเบาหวานเราขายสินค้าแม่และเด็กไปดูซิเพื่อนเราคนไหนขายสินค้าแม่และเด็กเข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเขาเนี่ยไม่ได้ไปขายของนะไปทำให้นะครับมันเกิดการที่เราเป็นเลือกกลุ่มลูกค้าเพื่อทาง Facebook หรือทางฟังก์ชันอื่นจะได้เปิดการมองเห็นให้เขามองเห็นเรานะครับสุดท้ายเลยนะครับเขาเรียกว่าในเรื่องของการเปิดแล้วก็การปิดการขายพอสร้างไปสัมพันธ์สภาพไปสักพักหนึ่งนะครับอาจจะนะครับเอาลิงก์นะครับแฟนเพจให้เขาไปซื้อนะครับลิงก์เว็บไซต์ให้เขาไปซื้อนะครับอาจจะส่งข้อความใน Messenger หรือ Inbox หรือให้เขาสามารถซื้อหน้าฟีดได้เลยเห็นไหมครับกระบวนการง่ายๆนะครับอย่าลืมนะนะครับตรงนี้ใครๆก็สามารถที่จะเพิ่มการมองเห็นแล้วขายสินค้าแล้วก็บริการในโซเชียลได้ครับ